ครับก็ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้จะมาพรีวิวแสงไฟฉายนะครับ อ่าจะเป็น Convoy S ยี่สิบเอ็ด บี นะครับ อ่า ครับผม ก็ ตัวนี้จะเป็นแสงกว้างนะครับ ผมจะใช้หลอด X H P เจ็ดสิบจุดสอง นะครับ อ่า X H P เจ็ดสิบจุดสอง เอ่อ ผมจะใช้โคมโคมผิวส้มนะครับ ให้มันช่วยเกลี่ยแสงให้ให้ดีขึ้นครับ ให้สวยนะครับ เกลี่ยแสงได้สวยขึ้นนะครับ กระจกจะเป็นกระจก เอ อาร์ Coating นะครับ เคลือบโค้ทลดแสงสะท้อนนะครับ ตัวนี้จะทำเป็นสวิตช์ท้ายนะครับ จะมีไฟสีฟ้า ปุ่มกดท้ายเป็นแบบสแตนเลสนะครับ แล้วก็มีแม่เหล็กท้าย แม่เหล็กนี้ใช้งานได้จริงนะครับ ไม่ใช่ว่าแบบ ใช้งานไม่ได้นะครับ เปิดไฟฉายอยู่มันก็ไม่ดับนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดกระพริบให้ดูนะ เพราะว่าถ้ากระพริบแล้วถ้าเกิดมันใช้ไม่ได้เนี่ยปุ๊บไฟฉายมันจะเปลี่ยนโหมดนะ อ่า เห็นไหมครับ มันก็ยังกระพริบอยู่นะ อ่า โอเค เดี๋ยวเราไปดูแสงจริงๆกันว่าเป็นไงครับ ครับก็ไฟฉายของเรานะครับ ตัวนี้ ก็อันนี้มันจะเป็น เดี๋ยว ผมก็ลืมว่าโหมดไหนนะ อ่า อันนี้ปิดก่อน ดูนะครับ ความมืดนะครับ ก็อันนี้เป็นโหมดหนึ่ง โหมดหนึ่งนะ ก็เหมือนสอง สาม สี่ อ่า หนึ่ง กระพริบก็กดดับเบิลคลิกสามครั้งนะครับ ก็โหมดหนึ่งประมาณนี้ครับ เปิดได้นานนะครับ ไม่ร้อน โหมดหนึ่ง โหมดสอง ก็มันก็จะสว่างแบบ มองเห็นนะครับ ก็พอมองเห็นแบบ เราไม่ได้ท่านไม่ได้เน้นแสงมาก เราเน้นเปิดนานๆเงี้ย มันได้เลยไง มันได้เลยนะครับ โหมดหนึ่ง โหมดสองก็เหมือนครับ โหมดหนึ่งเปิดได้เป็นสิบชั่วโมงนะครับ ไม่ร้อนหรอก โหมดสองก็เปิดได้จนแบตหมดเนี่ยครับ อันนี้ก็โหมดสองสว่างเหลือ เหลือใช้เลยนะครับ เหลือใช้แล้วนะ อ่า โหมดสาม โหมดสี่ยังไม่ต้องไปดูมันหรอก มันสว่างแต่มันก็ร้อนเร็ว นะครับ เดี๋ยวเราไปดูมุมอื่นที่อื่นบ้างนะครับ อ่า ครับ ก็มาดูอีกที่หนึ่งนะ อันนี้จะเป็นโหมดสองบ้างนะครับ สาม สี่ หนึ่ง อ่ะ อันนี้โหมดหนึ่งก่อน โหมดหนึ่งก็ สว่างแบบพอ มองเห็นนะครับ โหมดหนึ่ง เดี๋ยว อันนี้ผมเก็บไฟฉายก่อน อ่ะ ไฟฉายอยู่นี่นะ เก็บ ก็ส่อง ก็มันก็จะพอมองเห็นนะครับ โหมดหนึ่ง ไม่พอมองเห็นแล้วมันก็มองเห็นนะครับ อ่า มันก็มองเห็นแต่แบบมันไม่ได้ลงในรายละเอียดชัดเจนว่ามันจะเห็นแบบ คืออันนี้แบบสองทางนะครับ มันก็เห็นนะครับ อ่าก็จะเป็นโหมดสอง โอ้โหฝุ่นท่วมเลยครับเดี๋ยวก่อน ถ้าสองนี้หมาวิ่งไปเมื่อกี้นี้ อันนี้โหมดสองนะครับ โหมดสองอ่าให้ดูโหมดสอง นะครับสว่าง สว่างนะครับ โหมดสองจะสว่างนะจะเริ่มสว่างเยอะเปิดได้นานนะครับโหมดหนึ่งโหมดสองเปิดไปเลย โหมดหนึ่งนี่เปิดได้เป็นสิบชั่วโมงนะครับ ผมจะให้ดูก่อนอันนี้โหมดสองนะ ยกไฟฉายขึ้น โหมดสองนะ โหมดสอง เห็นบ้านไหม เห็นบ้านลางๆนะเพราะบ้านมันอยู่ไกล นะครับ โหมดสอง โหมดสาม โหมดสี่ สต็อป อ่า โหมดสี่โหมดสามโหมดสี่เราไม่ต้องไปสนใจมันมากครับเอาไว้เปิดอวดคนอื่นเฉยๆ ครับ แล้วก็ขว้างครับสว่างขว้าง หนึ่งนะครับ โหมดหนึ่งก็เห็นชัดเจนนะครับ เนี่ยแบบเราไม่ส่องไกลแบบส่องเดินข้างๆบ้านเราเงี้ยครับ โอเคครับสวัสดีครับจบคลิปแค่นี้ครับ